สวัสดีครับ ตื่นมายามเช้าๆครับพี่น้อง มาเบิ่งผักตำผักขะแยงนะครับ เบิ่งผักขะแยงนี่ครับพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินครับพอได้กินไปทำงานพอได้ประหยัดรายจ่ายนะครับ ครับ ตัวนี้ปลูก บ่อเปียกไอ้บ่อแห้งนะครับ เปียกแห้งนะครับ ปลูกง่ายๆครับพี่น้องเอาดินใส่แล้วก็เอาผักขะแยงมาปัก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 นะครับบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ เก็บกินได้ตลอดเวลาครับ ครับพี่น้องนะครับบ่อเดียวก็กินบ่หมดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนะครับบ่อที่เราปลูกน้ำตลอดนะครับนี่จะเป็นแนวนี้นะครับ ครับผมวิธีเกษตรครับ อาหารที่ปลอดภัย อาหารที่พอเพียง สวัสดีครับนี่ครับ